สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับไม่ทำไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> คือ quest นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาบอก quest เกี่ยวกับวันนี้ที่ผมไปทำมานะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างผมแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับคุณควรทำ quest พวกนี้นะครับทุก quest เลยมันจะทำให้ตัวละครคุณนะครับเพื่อนๆครับได้ของฟ้าแบบง่ายๆเลยนะครับที่เขาแจกมาเมื่อวันนี้มีอะไรบ้างครับไปดู อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ 24 ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับเพื่อนๆนะหรือไม่นะครับก็ส่งข้อความก็ได้นะครับที่หน้าเฟซนะครับหรือสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอเลยเพื่อนนะสะดวกรวดเร็วนะครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเติมเกมไหนนะครับ สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเติมเกมมาจาติกนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุน ช่องของผมนะเพื่อนๆสามารถสนับสนุนได้ที่ใต้คลิปเลยเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับตรงนี้นะครับหรือว่า ผ่านระบบนะครับทิปมีก็ได้นะครับหรือสายตรงโดยประสงค์ออกนามหรือข้างใต้แชทตรงรูปตัว S ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมแน่นอนช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม ดูครับ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆครับเขาก็แจกชุดนะครับที่ผมทำได้มาวันนี้คือชุดตัวนี้ครับได้หัวมานะครับหัวบวก6ครับเห็นไหมครับแล้วก็นะครับเสื้อตัวนี้บวก6นะครับแล้วก็นะครับมือตัวนี้บวก6ครับแล้วก็นะครับนะครับ ผ้าคลุมนะครับบวก6นะครับเพื่อนๆครับ quest พวกนี้นะครับสายฟรี 100% เพื่อนๆครับคนที่ว่าจะทำได้คือต้องคนที่ผ่าน quest หลักแล้วแล้วก็มีบาง quest นะครับที่มันต้องให้เราไปตีบอสด้วยก็ยากพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครผ่าน quest หลักไปแล้วเพื่อนๆครับก็ลองมาทำกันดู quest นะครับบางตัว quest นะครับก็ยากบาง quest ก็ง่ายนะครับแต่ที่ quest ที่ยากที่สุดก็คือ quest นะครับนี่ครับ quest นี้นะครับมันจะมีอยู่ quest หนึ่งนะครับที่เขาว่าให้คุณคุยนะครับบนเก้าอี้นะครับแล้วคุณก็กดคุยกับ NPC ไปเรื่อยๆนะครับตอบคำถามเพื่อนส่วนคำถามผมจำไม่ได้ว่าให้กดเลือกข้อไหนคุณตอบคำถามไปเรื่อยๆจนกว่านะครับมันจะให้ craft ของนะครับพอเพื่อนๆตอบคำถามไปเรื่อยนะครับมันจะมี quest ขึ้นมาให้ craft ของนะครับมันให้ craft ตัวนี้ครับ quest ตัวนี้นะครับจะได้หมวกบวก6นะครับผม มันจะให้ craft ตัวนี้ครับ craft หมานะครับนี่ครับหมาตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆ craft หมาตัวนี้นะครับพอเพื่อนๆนะครับ craft หมาตัวนี้ได้แล้วมันจะให้คุณนะครับตามหา NPC เพื่อนตอนนี้ยากครับคือตามหา NPC นะครับทั้งหมดนะครับมี3เมือง NPC นะครับที่มันจะให้ตามหาเพื่อนๆครับมาเมืองแรกก่อนนะครับคือเมืองนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูจุดนะครับว่า NPC ตัวแรกนะครับอยู่ที่ไหนครับไป แหมเพื่อนกดเข้า warp อีกนะครับ <laughs> สามารถทำได้ทุกตัวละครนะครับถ้าเกิดว่าใครขยันนะครับไปตัวแรกเลยนะครับ NPC ตัวแรกที่มันให้ตามหานะครับ ให้เพื่อนเดินมาเลยนะครับ เมืองแรกมันจะอยู่ข้างบนนะครับอาจจะสับสนหน่อยเพื่อน quest นี้ยากมากครับตอนหาตาม NPC นะครับถ้าเกิดว่าใครไปดูผมขึ้นไลฟ์สดนะครับเพื่อนครับอาจจะเห็นผมเดินแบบมั่วอยู่นะครับกว่าจะหาเจอเพื่อนนานอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเพื่อนนะว่าผมจำได้หรือเปล่าใช่ประตูนี้หรือเปล่านะครับ อ้าวน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อนขึ้นไปดูก่อนครับ ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับนี่ครับเมื่อครับ ABC นะครับจะอยู่ตรงไหนวะมันอยู่แถวๆนี้แหละ ABC นะครับจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ABC อยู่แถวนี้เมื่อครับมันไม่ขึ้น quest นะครับคุณจำชื่อตัวละครให้ดีนะครับ NPC ที่มันไปตามหาว่าชื่ออะไรคุณจำชื่อนั้นไว้ให้ดีนะครับมันจะอยู่แถวนี้นะครับเมืองแรกนะครับส่วนเมืองที่2นะครับไปผมจะพาไปดูครับ เมืองที่2ง่ายนะครับเมืองที่2เมืองที่3ง่ายครับเมืองแรกยากที่สุดนะครับ เมืองที่2นะครับมันจะอยู่ใกล้ๆนะครับกับNPC นะครับกิลนะครับ เดินมาทางนี้หน่อยนึงนะครับ มันจะยืนอยู่ทางนี้ครับ NPC มันจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับให้คุณมากดคุยนะครับที่เมืองที่2คือตรงนี้นะครับส่วนเมืองที่3นะครับไปเมืองเป็ดครับ เมืองเป็ดอ้าวตัวนี้ผมว้ามาไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวหลักว้าไปให้ดูครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมกำลังจะมานะครับทำตัวเด็กนะครับทำหิน100 ก้อนนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะบอกเพื่อนๆไว้เลยว่าตัวเด็กคนไหนที่เล่นมา4ตัวละครนะครับให้คุณนะครับเอาตัวเด็กนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าคุณอยากได้หิน orb นะครับให้คุณเอาตัวเด็กนะครับไปทำ quest เพื่อนๆครับไปทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงนะครับเมืองนี้ครับ นี่ครับแล้วก็เอาตัวเด็กทำ quest นะครับเพื่อนๆครับคุณจะได้หิน100 ก้อนหิน100 ก้อนตัวเนี้ยไม่สามารถยัดใส่คลังได้ใช่ไหมครับคุณก็เอาของที่อยู่ในตัวครับเพื่อนๆครับใส่คลังเอามาให้ตัวเด็กนะครับ option แทนเพราะฉะนั้นนะครับ trick ตรงนี้นะครับเมื่อครับทำก่อน ที่เขาจะเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดว่าเขาปรับเปลี่ยนไปแล้วนะก็โชคร้ายไปนะครับอันนี้ก็นะครับถือว่าซวยไปนะครับใครที่มาดูผมก่อนรู้ก่อนก็เอาไปทำได้นะเพื่อนนะจะได้ทั้งหมด400 ก้อนคือคุณทำตัวเด็กทั้งหมด4ตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังจะไปทำตัวเด็กอยู่นะครับ มาพูดกันต่อนะครับถึง quest นะครับ quest ต่อไปนะครับที่เมืองที่3ที่เขาจะให้มาหานะครับNPC นะครับจะอยู่แถวๆนี้ครับนี่ครับตัวมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับให้คุณมาเดินหามันตรงนี้หรือเปล่าวะนะครับประมาณนี้นะครับอยู่แถวๆนี้นะครับเมืองเป็ดเมืองที่3เมื่อคุณนะครับมาคุยกับ3ตัวนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นอันเสร็จ quest แล้วนะครับคุณจะได้หมวกบวก6นะครับหมวกตัวนี้ครับ หมวกบวก6นะครับ หมวกตัวนี้ครับบวก6นะครับ นี่ครับแล้วต่อไปเลยนะครับต่อไป quest ต่อไปครับเพื่อนๆครับ quest ต่อไปนะครับคุณจะได้นะครับ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นมือบวก6นะครับมือบวก6เพื่อนๆครับถุงมือบวก6นะครับ เพื่อนๆครับฟังผมอธิบายดีนะครับอย่างงงนะครับเพราะว่าตัวหลักผมทำ quest ไปแล้วมันก็เลยไม่เห็นนะครับให้เพื่อนดูเมาส์ผมนะครับว่าผมติ๊กไปตรงไหนมาครับมือบวก6นะครับจะอยู่ที่ NPC ตัวนี้ครับเมื่อครับแถวนี้นะครับให้คุณทำ quest ตัวนี้ไม่ยากอะไรนะครับสำหรับมือบวก6นะครับให้คุณรับ quest มาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณจะได้ถุงมือบวก6มานะครับแล้วต่อไปนะครับ quest ต่อไปเมื่อครับอยู่ข้างในนะครับตรงนี้จะมีทั้งหมด3 quest นะครับ quest ต่อไปเมื่อครับมันจะให้ลงเราลง arena นะครับตัวนี้ครับลง arena เมื่อครับเดี๋ยวค่อยลงพรุ่งนี้นะครับEP 2ผมจะทำ quest ต่อคือให้พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่ผมทำมาแล้วก็คือได้มือบวก6นะครับผ้าคลุมบวก6ได้มาครบเซตแล้วครับ มือบวก6ผ้าคลุมบวก6มือบวก6ชุดบวก6หัวบวก6นะครับแล้วก็เดินมาอีกสักหน่อยครับตรงนี้นะครับมันจะให้ทำ quest นะครับเพื่อนๆครับตีบอสตัวนี้ quest นี้ยากนะครับแต่ว่ามันมี trick อยู่นะครับมี trick อยู่นิดนึงนะครับตรงนี้ครับจะได้ชุดบวก6นะครับมันจะทำ quest ไปเรื่อยๆแล้วไปถึง quest สุดท้ายเมื่อครับมันจะให้ไปตีบอสตัวนี้ครับบอสตัวนี้ตอนนี้มัน bug อยู่ครับตอนที่คุณไปทำ quest นะครับพอตีบอสไปเรื่อยให้คุณเดินวนอยู่แถวแถวบอสนะครับมันจะเจออยู่ตรงหน้า warp เลยแล้วพอคุณตีปั๊บเมื่อครับถ้าคุณตีไม่ไหวใช่ไหมครับให้คุณเดินวนอยู่แถวนั้นแล้วบอสมันจะ bug วิ่งกลับไปที่เดิมพอบอสวิ่งกลับไปที่เดิมเพื่อนๆอย่าวิ่งกลับไปหามันนะครับรอรีเลือดให้เต็มก่อนแล้วเพื่อนๆนะครับค่อยวิ่งกลับไปตีมันนะครับนะครับเลือดมันไม่รีนะครับคุณสามารถผ่าน quest นี้ได้ง่ายๆเลยนะครับรอก่อนนะครับพอวิ่งกลับไปที่เดิมครับเพื่อนๆครับคุณก็นะครับรอเลือดรีเลือดเต็มแล้วกลับไปตีมันพอตีมันใกล้ตายคุณก็วิ่งวนอยู่แถวนั้นแหละครับพอคุณจบ quest นี้นะครับคุณจะได้นะครับเสื้อบวก6มานะครับถุงมือบวก6นะครับ2 quest นี้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วก็แถมอีกนิดนึงนะครับ quest ตรงนี้นะครับคุณจะได้นะครับเป็นหิน20อันให้ทำไปด้วยนะครับ quest ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับพอทำเสร็จนะครับนะครับมันจะให้หินตัวนี้มา20อันครับ นี่ครับหินตัวนี้นะครับมา20อันนะครับ quest ตัวนี้นะครับทั้งหมดนะครับที่ผมบอกไปเมื่อนะถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนไปถามตอนผมขึ้นไลฟ์สดได้นะครับแล้ว quest เมืองแรกนะครับคนที่จะทำประดับนะครับ quest เมืองแรกคือ quest ตกปลานะครับมารับที่คนตกปลาตรงนี้นะครับ อยู่ทางนี้ครับ จะได้นะครับหินตัวนี้20ก้อนครับ ให้เพื่อนนะครับไปตกปลาเมื่อทำ quest ไปเรื่อยถ้าเกิดว่าผมให้มารับ quest ก็คือง่ายนะครับไม่มี trick อะไรคือทำ quest ตามที่เขาบอกไปเรื่อยๆนะครับ เท่านั้นเองนะครับ นี่ครับมารับที่ตัวตรงนี้นะครับคุณจะได้ได้หินตัวนี้20อันเมื่อคุณทำเสร็จแล้วนะครับ หิน craft ประดับนะครับ20อันครับ นี่ครับหินตัวนี้นะครับ20อันนะครับ ไปถึง quest ต่อไปครับ quest เมืองต่อไปนะครับ quest ตัวนี้นะครับคุณจะได้ใบ craft นะครับตุ๊กตา30อันให้เพื่อนๆ warp มาที่นี่นะครับแล้วก็มารับ quest ซะด้วยนะครับ quest จะอยู่บริเวณนี้นะครับตรงนี้ครับเราก็ทำไปเรื่อยมันจะให้ตีมอนนะครับคุณก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับจะได้ ใบตัวนี้มา30อันครับผมนี่ครับ สำหรับ quest ตอนนี้เมื่อนะเขาแจกมาเยอะมากผมแนะนำให้เพื่อนทำทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ แล้ว quest ต่อไปครับคือเมืองบอสปูครับ ไปที่ map บอสปูนะครับ quest ตัวนี้คุณจะได้ผ้าคลุมบวก6ครับ Quest ตัวนี้ก็ไม่ยากครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไปว้าไปตรงไฟตรงนี้ครับ ให้มารับ quest ที่ตัว NPC ตัวนี้ครับคุณจะได้ผ้าคลุมบวก6นะครับ เพื่อนถ้าเกิดว่าผมจำ NPC ผิดนะครับเพื่อนๆก็ลองวิ่งๆดูนะครับให้มารับแถวๆนี้ แต่ถ้าเกิดว่า quest นะครับในบริเวณนี้ไม่มีนะครับเพื่อนๆครับแสดงว่า quest หลักคุณยังมาไม่ถึงนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยด้วยมานะบางทีนะครับผมทำมาหลาย quest มากๆนะครับบางทีก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว quest นะครับ trick ที่ผมบอกเมื่อนั้นก็คือนะครับที่มันสำคัญสำคัญจริง ๆนะครับ บางคนนะครับอย่างเช่นหา NPC นะหาไม่เจอหายากผมก็ทำบอกมาให้แล้ว แล้วอย่างบอสนะครับไอ้บอสตัวนี้ครับมันตียากนะครับ มันโหดนะครับ บางคนก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ quest นะครับวันนี้นะครับที่ผมทำนะครับได้เสื้อบวก6มานะครับถุงมือบวก6ชุดบวก6แล้วก็ผ้าคลุมบวก6นะครับแล้วส่วน quest ที่เหลือนะครับเพื่อผมจะมาอัปเดตให้พรุ่งนี้นะครับว่ามี quest อะไรตรงไหนได้อีกบ้างนะครับเพื่อนครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ quest วันนี้ที่ผมทำมานะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจนะครับหรือว่ายังไงก็ไปถามผมขึ้นไลฟ์สดได้ใครอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็ไปชมผมขึ้นไลฟ์สดได้ตั้งแต่6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้านะครับโดยประมาณนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวถ้า quest พวกนี้มีอะไรต่อเพื่อข้อมูลอะไรดี ผมก็จะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆอีกนะครับผม